สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเซลภูนะครับผม จากอีซูซุเฮียบงวน สาขาอุดรธานีสำนักงานใหญ่นะครับ มื้อนี้นะครับเป็น vlog ครั้งแรกนะครับ ก็ มาทักทายสำหรับ แฟนเพจแล้วก็แฟน YouTube นะครับที่ติดตามเซลภูนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา แนะนำเกี่ยวกับ Vlog นะครับว่ามื้อหนึ่งนะครับเราจะไปใส่นะครับ วันนี้นะครับ มีภารกิจนะครับที่จะเดินทางไป สำหรับ กับหน่วยศูนย์บริการเคลื่อนที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างอำเภอนะครับ มื้อนี้นะครับของทางเราอีซูซุเฮียบงวนสาขาอุดรนะครับ จะไปทำการให้บริการลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ที่ อำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัด อุดีธานอนแห่อุดรธานีนะครับ แห่เลยคนเดียวนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวนี้นะครับก็จะมีทางส่วนของ ที่ปรึกษาการขายนะครับ ไปตั้งบูธกิจกรรมเพื่อนำเสนอโปรโมชั่นดีๆนะครับ แล้วก็ นำรถไปโชว์ให้กับลูกค้า แล้วก็มีการนำเสนอรถทดลองขับด้วยนะครับผมกูจะรอทำไมเนี่ย นะครับอ่ะนะครับ เยอะไปละอ่ะเดินทางเลยเด้อเจอกัน ที่บูธ บายครับ นี่แหละครับผม กำลังสีเดินทาง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อำเภอเพ็ญครับ สำหรับวันนี้เราก็อยู่ที่ ศาลปู่เมืองเพ็ญนะครับ อยู่ แถวข้างๆโรงพยาบาล อำเภอเพ็ญนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ รถกำลัง เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม นะครับ แล้วครับแล้วก็ถึงที่บูธเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ผมมากับ ทีมงานนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่บูธนี่ครับผม ตอนนี้บรรยากาศอยู่ที่ 19 องศากำลังดีนะฮะ เวลา 8 นาฬิกานะครับผม
9 โมงแล้วมันเป็นตัวเขา
ซิสหน่อยนะครับ